ใช่เลยหนูร้องอะไรช่วยๆกัน
อ่ะ จะได้ <laughs> เดี๋ยวเวลาไม่พอนะคะ
นะขอสุดคนไทย
ใช่ค่ะ เข้าทางนู้นได้เลย เดินอ้อมไปเลยค่ะ เดินอ้อมไปเลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องมาบังแม่สู่ตรงนี้นะ เดินอ้อมไปเลยจ้ะ
เพลงร้องได้ยัง
อ้อมข้างหลังก็เอา
อ้อมอ้อมข้างหลังไปน่ะ
สาวสวนแตง อุ้ยขอเพลงเหมือนรู้ว่าใครมา อาสาวสวนแตงก็ได้ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวป๋าจบปุ๊บหนูจะยิงยาวแล้ว ถ้าไม่ยิงโบจะยิงหนูแล้ว
พี่ลิน พี่ลินค่ะ พี่ลินอ่ะให้พี่ลินอันนี้
ลูกสาวทำไมจับเข่างั้นละปวดเข่านะ ยังโหลูกสาวยักแท้
พี่หนูหนูแล้วก็แม่แววนะคะ แล้วก็แม่ทองพรนะคะ เดี๋ยวมอบให้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ มาป๋ามาเลย สาวสวนแตง
อะไรอ่ะ
สาวสวนแตงมาพี่จ๋า สวัสดีครับ
นั่งขนาดป้าน้ำปลา
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ
ขอบคุณแม่อุดมศิลป์นะคะ
ชื่อเสียงน้องมาเรือลั่นดังแจกจันทร์ทันทั่วกรุง
มองหน้าแล้ว มองหน้าแล้ว
เพราะเข้าประกวดเวทีสวนแตงดาวรุ่ง
แม่แม่วันเดินมาคนเดียวเดินมาทางนี้ค่ะเดินมาอย่างนี้คนเดียว
ภาพจะงามกลุ่มเจ้าจงพุ่งสู่ความสดใส
แม่วันคนเดียวให้เดินไปทางนี้นะน้ำปลาแม่วันคนเดียวให้เดินไปทางนี้
สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ภาพภาพน้องเป็นเทพีทำให้มีชื่อเสียงเกลิกไกล เสียงดังเสือดินแม่มองหายความเศร้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่สู่กินอายของความลาวัน
ช่วงทางนี้ก็จะมอบมาลัยนะคะ ฟังเสียงพ่อไปนะ ฝั่งนี้ก็จะมอบมาลัยนะ
ข่าวสังคมเข้าชมให้ขาด
อันนี้ก็เปย์พ่อไปนะคะ อันนี้ก็เปย์พ่อ
นึกถึงกามีคนคอนเพลงให้ฟังทั้งว
ใครเปย์พ่อเปย์ไปันะคะ
น
ใครเปย์ลูกเปย์ไปเลยจ้า
กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงลงบา
มาให้ปนกใช่ไหม
ย พื้นดินแรงแห้งไรแตงแห่งคนมองไห้
ไม่ใช่ ขึ้นมาลัยออนไลน์ได้เลย บอกเขาอะ ขึ้นมาลัยออนไลน์
โปรดไปเป็นขวัญใจกลับสู่ไร่นะสาวสวนแตง
อะไรนะ
อ่า เปย์พ่อด้วย
เออน้ำเปล่าอ่ะ วันนี้หม่อมอ้อยไปด้วย หม่อมอ้อยไปใต้แล้วค่ะ ไปตั้งแต่เมื่อวานกลับสิ้นเดือนเลย
ข่าวสังคมเข้าชมไม่สางวิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟังทั้งวัน กลัวเจ้าเพลินจนลืมสุพรรณสวนแตงแหล่งเรารักมันเฝ้าคอยวันในเจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้าทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงร่มใบ พื้นดินแหลงแห้งไรแตงเหมือนคนมองไม่โปรดไปเป็นขวัญใจ กลับสู่ไร และสาวสวนแตง ขอบคุณครับขอบคุณครับ